ความสัมพันธ์และฟังก์ชันแบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 33 ยังคงเป็นเรื่องของฟังก์ชันกำลังสอง เขาให้เราหาค่ามากที่สุดของ xy เมื่อ 6x บวก 2y เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นฟังก์ชันที่เขาให้เราหาก็คือฟังก์ชันของ f(x) เท่ากับ xy แต่โจทย์กำหนดมาบอกว่า 6x บวก 2y เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันเป็นกราฟของฟังก์ชัน x แต่ว่ามันมีตัวแปร y อยู่ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวแปร y ให้อยู่ในเทอมของ x โดยใช้ข้อมูลที่เขาให้มาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาว่า y เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ในเทอมของ x จากสิ่งที่เขากำหนดให้ ถ้าเราย้าย 6x มาฝั่งตรงข้าม โดยที่ 6x เป็นบวกย้ายมาฝั่งตรงข้าม ก็จะกลายเป็นลบ เราจะได้ 2y เท่ากับ 8 ลบ 6x ส่วน 2 คูณอยู่กับ y เราอยากหาว่า y ตัวเดียวมีค่าเท่าไหร่ 2 คูณอยู่เราก็จะย้ายไปหารฝั่งตรงข้าม จากตรงนี้ถ้าเกิดเราดึงตัวร่วมข้างบนเนี่ย เราจะพบว่า 8 ลบ 6x ถ้าเราดึงตัวร่วม 2 ออกมาเราจะพบว่าจะได้เป็น 4 ลบ 3x หารด้วย 2 เพราะฉะนั้น 2 หาร 2 ก็เท่ากับ 1 ก็จะเหลือ y เท่ากับ 4 ลบ 3x ทำให้เรานำ y ที่ได้ตรงนี้มาแทนลงในตำแหน่ง ตรงนี้เราจะได้ฟังก์ชัน x ออกมาใหม่ ก็คือเป็น x ที่คูณอยู่กับ 4 ลบ 3x ก็จะเห็นว่าตัวแปร y เนี่ยหายไปแล้ว จากนั้นเมื่อเราคูณกระจายเข้าไป 4 คูณ x ได้เป็น 4x x คูณกับลบ 3x ก็ได้เป็นลบ 3x ยกกำลังสอง เห็นว่าหน้าตาฟังก์ชันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือฟังก์ชันกำลังสองหรือกราฟพาราโบลา โดยที่มีอันนี้ถ้าเกิดเราสลับตำแหน่งให้ดีกรีสูงสุดอยู่ข้างหน้าก็จะได้เป็นลบ 3x กำลังสองบวก 4x ซึ่ง a ก็คือลบ 3 b ก็คือ 4 ส่วน c คือ 0 เพราะว่าไม่ได้มีพจน์หรือเทอมที่เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกราฟพาราโบลาและ a เนี่ยมันเป็นลบ 3 มีค่าน้อยกว่า 0 กราฟที่ได้จึงเป็นกราฟคว่ำมีค่าฟังก์ชันสูงสุดอยู่ที่ hk นั่นเอง เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้โดยเราสามารถหาค่า h ได้จากฟอร์มูลา h เท่ากับลบ b ส่วนด้วย 2a โดยที่ลบ b ก็คือลบ 4 หารด้วย 2 คูณ a a ก็คือลบ 3 ก็จะได้เป็นลบ 4 หารด้วย ข้างล่างก็คือลบ6เพราะฉะนั้นเราได้ลบ4ส่วนลบ6ลบหารลบกลายเป็นบวก ได้เป็น4ส่วน6ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือหาร2ทั้งบนและล่างก็จะได้2ส่วน3นี่ก็คือค่า h แต่โจทย์ไม่ได้ถามหาว่า ค่าพิกัด x เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ โจทย์ถามหาค่ามากที่สุด ซึ่งในการหาค่ามากที่สุดคือการหาค่า k หรือ fx ที่จุดสูงสุดตรงนี้ เราก็จะนำค่า x ที่ได้ไปแทนค่าลงในฟังก์ชัน ฟังก์ชันในที่นี้ก็คือฟังก์ชันนี้ที่เราแทนค่า y ด้วย4ลบ 3x แล้ว เมื่อเรานำ x เท่ากับ2ส่วน3ไปแทนเราก็จะได้เป็นลบ3คูณกับ2ส่วน3ยกกำลัง2บวกกับ4คูณด้วย2ส่วน3เราก็จะได้เป็นลบ3คูณ4ส่วน9บวก4คูณด้วย2ส่วน3เพราะว่า2ยกกำลัง2กลายเป็น4 3ยกกำลัง2กลายเป็น9จากนั้น3 1 3 3 3 9ก็จะเหลือลบ4ส่วน3บวก8ส่วน3ตัวส่วนเหมือนกันสามารถบวกลบกันได้เลยลบ4บวก8ได้4ส่วน3นี่ก็คือค่ามากที่สุดของ xy เมื่อ 6x บวก 2y เท่ากับ 8 ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ